สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Maikaen Family News ครอบครัวข่าวชาวไม้แก่นกับดิฉันตุ๊กทัศนีค่ะ
และดิฉันเฟียโซเฟียค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานอำเภอไม้แก่น จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ พลับพลารวมใจประชาบ้านละเวง โดยมีส่วนราชการ หน่วยกำลังในพื้นที่ และจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นศูนย์รวมของชาวไทยทุกคน
ในส่วนของกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมจิตอาสาบ้านละเวง ได้มีการพัฒนาทำความสะอาด พื้นที่สาธารณประโยชน์ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์และทาสีบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอไม้แก่น ทั้งนี้เพื่อความสวยงามความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยการร่วมกันทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ปลุกจิตสำนึกให้รู้รักสามัคคีมีจิตสาธารณะตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะและสำหรับภารกิจของที่ทำการปกครองอำเภอไม้แก่น ภายใต้การขับเคลื่อนงานของนายรออบมุเสมสะเดาในอำเภอไม้แก่นได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย และโครงการสำคัญของที่ทำการปกครองอำเภอ ดังนี้ค่ะ การขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างคนดีตามหลักทางศาสนาเพื่อสืบสานและรักษาสังคมพหุวัฒนธรรมที่ดีงามของจังหวัดชายแดนภาคใต้สำหรับเด็กตาดิกาในพื้นที่
นอกจากนี้ธนาคารเลือดโรงพยาบาลปัตตานีร่วมกับอำเภอไม้แก่นได้ออกหน่วยเคลื่อนที่รับบริจาคโลหิตเพื่อสำรองใช้กรณีมีเหตุฉุกเฉินคนไข้ต้องการเลือดด่วนซึ่งมีผู้ร่วมบริจาคจากหน่วยงานต่างๆเช่นข้าราชการตำรวจทหารสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนตลอดจนภาคประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ค่ะ
และยังมีการร่วมกิจกรรมวันรวมน้ำใจเพื่อเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานีในการรับบริจาคสิ่งของสำหรับเป็นของรางวัลและสนับสนุนกิจกรรมร้านนาวากาชาดประจำปี 2565 ทั้งนี้นะคะขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการบริจาคของรางวัลในร้านนาวากาชาดในครั้งนี้ด้วยค่ะโดยในวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมานายอำเภอไม้แก่นร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการแสดงสินค้าศิลปะวัฒนธรรมและงานประจำปีจังหวัดปัตตานีวิถีใหม่ประจำปี 2565 โดยในวันดังกล่าวนะคะที่ทำการปกครองอำเภอไม้แก่นก็ได้รับผิดชอบการปฏิบัติหน้าที่ประจำร้านนาวากาชาดอีกด้วย
ในส่วนของการปฏิบัติภารกิจของส่วนราชการในพื้นที่อำเภอไม้แก่นนะคะสำนักงานสาธารณสุขอำเภอได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนติดตามอาการผู้ที่เดินทางกลับจากการประกอบพิธีฮัจญ์จากประเทศซาอุดิอาระเบียรวมทั้งเยี่ยมเยียนและประเมินอาการผู้ป่วยติดเตียงนอกจากนี้ยังมีการรณรงค์การฉีดวัคซีนโปลิโอในเด็ก 0-5 ปีพร้อมติดตามการตรวจความเข้มข้นของเลือดในเด็กที่มีภาวะโลหิตจางสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยได้ดำเนินการจัดตั้งกลุ่มผู้สนใจการทำกระเป๋าผ้าเป็นของชำร่วยเพื่อสนับสนุนอาชีพในพื้นที่ค่ะ
ค่ะสำหรับสำนักงานเกษตรอำเภอ ได้มีการดำเนินการพิจารณาคัดเลือกเกษตรกรต้นแบบเกษตรผสมผสานดีเด่น ณ แปลงเกษตรกรต้นแบบนายพรกิมคู บ้านดินเสมอตำบลตะโละไกรทอง โดยอาศัยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถพึ่งพาตนเองได้สร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังจัดกิจกรรมการพัฒนาส่งเสริม และผลักดันผลิตภัณฑ์และบริการ BCG ของชุมชนอย่างเป็นระบบอย่างยั่งยืน โดยในกิจกรรมดังกล่าว มีการฝึกปฏิบัติในเรื่องการทำปุ๋ยสำหรับสวนสละอินโด และการจัดทำสวนสละอินโด เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรเชิงท่องเที่ยว ในการนี้ค่ะ จังหวัดปัตตานีเองก็ได้จัดประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่น โดยวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตบ้านสารวัน ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีการบริหารจัดการดี โดยได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นต้นแบบในการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เกียรติคุณของวิสาหกิจชุมชนที่มีผลงานดีเด่นสู่สาธารณะ
ในส่วนของสำนักงานประมงอำเภอดำเนินการมอบพันธุ์ปลากระพงขาวให้กับเกษตรกรเลี้ยงปลากระพงในกระชังของบ้านละเวงตามโครงการพระราชดำริสำหรับสถานีตำรวจภูธรไม้แก่นชุดตำรวจชุมชนสัมพันธ์ออกปฏิบัติหน้าที่ชี้แจงโครงการ RTP Safer Village การทำแบบสำรวจผ่านแอปพลิเคชันเพื่อสำรวจความพึงพอใจความเชื่อมั่นการตกเป็นเหยื่อและความหวาดกลัวของอาชญากรของประชาชนในหมู่บ้านชุมชนที่เป็นเป้าหมายค่ะ
ค่ะสำหรับการขับเคลื่อนงานในระดับหมู่บ้าน ภายใต้การดำเนินงานของนายอำเภอไม้แก่น ได้มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการตำบล กำนันผู้ใหญ่บ้านดำเนินการประชุมสภาประชาธิปไตยระดับตำบล และประชุมคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง จัดเวทีประชาคมเพื่อขับเคลื่อนนโยบายภาครัฐ กิจกรรม โครงการต่างๆในพื้นที่ และประชาคมหารือแนวทาง จัดทำแผนประสานแผนพัฒนาหมู่บ้าน พร้อมรับฟังปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะในการดำเนินงานเช่น การพัฒนาพื้นที่สาธารณประโยชน์ ปรับภูมิทัศน์ศาสนสถาน ถนน เพื่อความปลอดภัยของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน และความสวยงามสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านตำบล
บ้านไม้แก่น บ้านดินเสมอ บ้านใหญ่ และบ้านสารวัน ได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตร สวดมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565 และพุทธศาสนิกชนในพื้นที่บ้านสารวัน จัดกิจกรรมธรรมสัญจรชายแดนใต้เมืองปัตตานี เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติด้วยค่ะ
ไม่เพียงเท่านั้น อำเภอไม้แก่นได้มีการจัดประเพณีอาซูรอสัมพันธ์ ซึ่งถือเป็นการสืบสานประเพณีที่สำคัญของชาวไทยมุสลิม และยังเป็นการสร้างความสามัคคีของคนในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นบ้านรังมดแดง บ้านบินยา บ้านกูวิง บ้านโคกนิบง และบ้านปลักแตน นอกจากนี้ทีมงานยาลานันบารู ร่วมกับคณะกรรมการได้จัดเวทีประชาคมปัญหายาเสพติดตามโครงการบำบัดฟื้นฟูโดยชุมชนเป็นศูนย์กลาง หรือ CBTX ในการรับฟังซักถามเสนอแนะเกี่ยวกับปัญหาด้านยาเสพติดในพื้นที่ทั้ง 4 ตำบลในการดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจของกำนันผู้ใหญ่บ้ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านบ้านใหญ่และผู้ใหญ่บ้านบ้านกระจูดพร้อมด้วยประชาชนในพื้นที่ร่วมกันตัดต้นไม้ที่หักโค่นล้มขวางทางจราจรและล้มทับบ้านเรือนราษฎรเพื่อความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับการสัญจรไปมาค่ะ
ในส่วนของบ้านโคนิบงเองนะคะได้มีการดำเนินการต่อเติมศาลากูโบมัสยิดฮงกาเนะเพื่อความมั่นคงแข็งแรงค่ะบ้านตะลุกไกทองเองยังได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยบ้านเรือนราษฎรที่เข้าร่วมโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนบ้านบุญญาเองนะคะได้ดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงที่ทำการชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านให้มีความมั่นคงแข็งแรงพร้อมใช้งานค่ะบ้านป่าไม้เองร่วมกับประชาชนในพื้นที่ร่วมกันพัฒนาโรงเรียนและปรับปรุงซ่อมแซมถนนคอนกรีตภายในโรงเรียนเพื่อความปลอดภัยของเด็กนักเรียนและบ้านดอนทรายร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านชาวบ้านบ้านสะพานหินได้ทำการซ่อมแซมสะพานไม้ซึ่งเป็นเส้นทางสัญจรทางการเกษตรเชื่อมต่อระหว่างบ้านสารวันบ้านสะพานค่ะ
ค่ะและสำหรับการรักษาความสงบเรียบร้อยของหน่วยกำลังในพื้นที่นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรไม้แก่นเจ้าหน้าที่ทหารพรานร้อยทพ4405 4408และเจ้าหน้าที่อสกองร้อยอสอำเภอไม้แก่นรวมถึงชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านได้มีการปฏิบัติหน้าที่ประชุมขับเคลื่อนงานด้านการข่าววางแผนขับเคลื่อนงานบูรณาการหน่วยกำลัง3ฝ่ายเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ความไม่สงบคุ้มครองความปลอดภัยของประชาชนและรักษาความปลอดภัยบุคลากรทางการศึกษาไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือสถานศึกษาค่ะ
นอกจากนี้มีการดำเนินการด้านกิจการมวลชน การตรวจเยี่ยมสถานที่พักที่ไม่ใช่โรงแรม การลาดตระเวนเส้นทาง การเฝ้าระวังสถานที่ราชการและชุมชน การตั้งจุดตรวจจุดสกัดจุดตรวจไม่ประจำที่ทั้งในห้วงเวลากลางวันและกลางคืน เพื่อตรวจสอบบุคคลยานพาหนะต้องสงสัย สกัดกั้นการเคลื่อนย้ายอาวุธวัตถุระเบิด สิ่งผิดกฎหมาย และจำกัดเสรีการปฏิบัติของผู้ก่อการร้าย พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ใช้เส้นทางค่ะ
ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะกิจกรรมในห้วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีเยอะแยะมากมายเลยนะคะซึ่งแต่ละกิจกรรมนะคะเราก็ได้รับความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนนะคะจึงขอใช้ช่องทางนี้ค่ะในการขอบคุณทุกๆภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือกับอำเภอไม้แก่นมาอย่างดีโดยตลอดค่ะซึ่งในเดือนกันยายนนะคะเราก็มีโครงการดีๆค่ะที่จัดขึ้นนั่นก็คือโครงการการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 นั่นเองนะคะโดยสามารถลงทะเบียนผ่านช่องทางดังนี้ค่ะสำนักงานคลังจังหวัดนะคะธนาคารธกส.ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยหรือที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอค่ะสำหรับกรณีผู้ที่ไม่มีครอบครัวนะคะก็สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ค่ะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยค่ะในส่วนของอำเภอไม้แก่นนะคะก็จะเปิดรับสมัครในวันที่ 5 กันยาถึงวันที่ 19 ตุลาค่ะโดยเราจะทำการเปิดรับลงทะเบียนนะคะบริเวณหอประชุมอำเภอไม้แก่นค่ะซึ่งเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการแล้วก็อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้มาใช้บริการด้วยค่ะ
เช่นเคยค่ะ การติดตามข้อมูลข่าวสาร การปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอไม้แก่น สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทาง Facebook อำเภอไม้แก่น YouTube Channel อำเภอไม้แก่นนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนจะปิดรายการไปด้วยภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวไปในพื้นที่อำเภอไม้แก่นค่ะ ซึ่งท้องถิ่นอำเภอไม้แก่นร่วมกับกลุ่มเยาวชนในพื้นที่บ้านสารวันและบ้านละเวงนะคะกำลังจะเปิดแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศในพื้นที่อำเภอไม้แก่นค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ